สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาต่อนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะถึงบ้านพี่พัฒน์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาข้าวไปสีแล้วก็ไปสอยมะม่วงไปกินที่เก็บไปกินที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
เอ้ยเตยเตยละจู เตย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 
ทองหยอดกำลังดีใจที่เห็นเจ้าของมานะทุกคนดูน่ารักจะตาย อ่าพี่พัดก็คิดถึงทองหยอดเหมือนกัน เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านนานแล้วเป็นอาทิตย์นะคะ ไหนข้าวตรงนี้บอก เอาไปกี่กระสอบพี่
บัตรบัตร บัตร เอ๊ะเฮ้ยเดิน เดินเข้าบ้านไปเลย ผมเข้าบ้านไปนะ จังจัง
ไปเดี๋ยวเรายกใส่ขึ้นรถเลย
ไม่ได้เก็บอยู่นี่เป็นได้บุญเนี่ย
ไปเฮือนเพิ่นไปทางใดลงสีนะ
เออที่ทาง โรงเรียนนี่
ใกล้ๆนี่เอง
อืมหยิบ นี่ฮะแต่นี่ตุนแต่ซูนเดี๋ยวตะหลังแบบแมปไปก็โอ้
มันมันยังหุ่นจ้าบุไม่วิ่งตามเหมือนนั้น
แต่ว่าบ่บ่บ่แต่ว่ามันสังเกตว่าเขาคือบ่ปิดบ้านนี่นะมันสิมันสิทะเบิงอยู่เด้มันสิ
อ่า อ่า
มันสิมันนั่นเด้มันมัน
มะยมกำลังออกดอก ใส่เฮือนเพิ่น
มัน นี่ของโรงเรียน มันเลี้ยวเบิ่งอยู่เด้นี่มันเลี้ยวเบิ่งเฮาอยู่เด้แต่นี่ตุนอีนะ
อ่า
แล้วจึง เดี๋ยวเบิ่งอยู่ว่า เขาไปเดียว
แม่กูไปใส่วะ
เออบ้านคือบ่ปิดเนาะแต่ว่านะ
อืม
แต่ว่าแม่กูอยู่แถวนี่โอ้แต่ว่านะ มานำคือเก่าบ่เคยนำ อืม โอ้นี่ตุนเอาไปหาเลย วันนี้จากเฮือน
ดีแล้ว
ธรรมดามันต้องอยู่ข้างนอกเด้
เฝ้าบ้าน
อืมเฝ้าบ้านเลยบ้าน จะบอกมันบอกโซ่
โอ้ทางลัดไปสีข้าวบน
นี่ตั้ง
โอ้ ลงสีเพิ่นอยู่นี่เนาะ
อืม มันกับหมู่รุ่นเดียวกันตัวนี้
งูพี่บอก
เรียนหนังสือนำกันบนป้าเอานี่นะเอ
อืม อืม้
ย อันผมละมีหมู่เป็นผอบ่ได้ครับผมละมันแต่คือว่าเล่นนอกเพิ่นซ้ำหน้าเพิ่นว่าเนาะเฮ้ยยังก็สร้างคือกันนั่นล่ะ
เออ โรงสีเพิ่นก็อยู่นี่
ลงสี่ลงสี่ลงสี่
เพื่อนกับโรงสีอยู่ไกลกันเนาะ
อืม เอายุ่งกันนี่ละ โอ้นี่นะมายกเอาเอง้
โอ
ต้องลงหรอกได้พริกบอกไปถามว่าเขาปลูกมันอยู่บ่ สี่สาม
หาที่อะไรหาอะไรกับสองสอบ
บ่เอาสามสอบไป เด้อ มาแรงมาแก้วเด้อ
ถามเนี่ยครับ
ตั้งไว้โลดตั้งไว้โลดเฮ้ยจะไปถามงานอะไรกับพี่แอมก็บอกงานได้ เด้อเด้อเพื่อนเด้อ
ถามก็ได้หลายเด้ห้าได้สองสอบ
เอาจะเอาไว้ให้มันพ่อเด้อเนาะมันกระเทิดเนาะเพื่อไว้ในสามสอบ เอาสามสอบไปละ เพื่อห้ามมันพ่อ เด้อมาแลกสิมาเอาเด้อเพื่อนเด้อ
ไม่บอกแม่นี่ บอกแม่มันยังหยาบ สีนี่สองร้อยสี่ร้อยตัวสีสีหกร้อยไปเลย
ก็จะเอาเขาเอาไปสร้างเขาให้เขานำมันบอกเขาปลูก
เออบอกมันเลย
โอ้ยมดแดงกัด
ซื้อมันแล้ว
อืม
ซื้อแล้วก็แล้วก็เอาไปไว้เงิน
แม่น เนาะ
อืม
เอาไว้หันเลยเฮ้ยรถพี่คือจังก๊อกก๊อกบัดนี้
โอ้ยเป็นยังไง ลูกหมามันหลวม หลวมก็ไปได้ดอกมันต้องหลุมหนึ่ง
เออ อืม
บอกพบโม่ภาษีนี่สบายใจกว่าผมบอก
อืม
ภาษีก็มีกี่ความจริงใจด้วยค่ะเด้อเฮาก็คบกัน จังซี่ล่ะต่อยังก็ได้เบิดนี่สีเขานี่ว่าจะบอกเป็นสียังก็สีเฮา
<laughs>
สีให้เด้อเพื่อนเพื่อน
เอาก็เพื่อนกันเนาะ
อ่าเจียวเจียว อันครับผมปฏิบัติรถ
อืม
สีนะคะเดี๋ยวจะมาเอา
อืม
เออนี่ข้าวเที่ยงแล้วนี่ล่ะเดี๋ยวสีให้ดอกนะ
อืม
จะได้ข้าวปูได้ด้วยเพื่อนเราจะได้ข้าวปูน้ำ อันนี้บ้านนี่แน่จักสามสี่สอบเลย
ขับรถวนเลยนี่เฮาเนี่ยเนาะพี่
วนจังได๋วน
ฮะก็เมื่อกี้นี่ไปนี่ฮะก็วนไปหัน
วนจะได้ก็ เออจะไปหน้าที่มันลงไปหน้าที่มันยายจำไม่ได้สันบอก
ได้สิทำไมจะจำไม่ได้
แล้วจะลงไปรถนายังไง เออก็จะลงไปนาไง
ไปนาเดี๋ยวเราจะไปเก็บมะม่วงด้วย
อืม
ไปสอยมะม่วงแล้วก็ไปหว่าน ถั่วเขียวเนาะเอาสิย่างลงไปเบิ่งอันนั้นก่อนบ่
ไปดูไปดูถั่วเขียวก่อน
โอ้
ไปดูถั่วเขียวก่อนแล้วก็ขับรถมาแล้วก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็มาต่อยมะม่วง
เอ ออยากไปดูถั่วเขียว
ต่อยแล้วก็มาหวาน
เมื่อก่อนก็ไปเบิ่งอยู่นี่
แล้วก็อีกฮะมันเกิดเลย ฝน
ให้มันยาวขึ้นบ่
ฝนมาตกบ่เฮ้ยดิ
จักแล้วไม่ใช่เปิดตัวที่ตัวเฮาบอกว่าหึ
มันตกอยู่ตอนเท่าไม้มันตกอยู่
อืม
เดี๋ยวบางบางมันตกบางของเฮาอยู่หันมันมาตกที่หัน แข็งจริงๆอยู่นี่
เออมันตกตั้งหลายมื้อเนาะมันก็แห้งไปธรรมดาหรอกเว้ย
จริงๆคือเบิ้ง บ้านมันก็น่าจะเข้า
อืม
ต้นมันบ่ไปเบิ่งก็ได้
อันใด
ต้น เบิ่งอยู่ไปเบิ่งอยู่
เบิ่งหยัง
พอเทื่องไปอีก นี่เขาก็มานี่ที่มันเขาก็มานี่เขาคือไปเพิ่ง
เออ อืม เขาก็สิว่านแถวนี้บ่พี่ฮึ
นี่ว่านี่เดือนนี่
ว่านไปรุ่นเนาะ
อืม
ว่านไปมันก็สิขึ้นแล้ว ผู้ใดนะ
ไป
ผู้ผู้ชายนะ
อ๋อขอเฮ็ดงานงานนี่ ขอเฮ็ดงาน
เอามาให้เฮือนไอ้ก้อยนะบ่
อืม
อืมโอ้เสียงจักจั่นเรอะไร
อืม
โอ้ขึ้นฮอดหลังคาแล้วได้พี่เฮือนไอ้ก้อยนะ
โอ้ยบ่ได้โดนเด้เฮ็ดงานบ่ได้โดนยังวะ
หืม หืม
มันบ่โดนเด้นั่น
อย่าเปิดอยู่บ่ฮึคือพี่เฮือนมินอิ่มซิมจัง ยังอยู่
อยู่อยู่คือเก่านี่
โอ้ย ยายไม่ไปไหน
โอ้บ่มาจักเทื่อ
หาลอกกินแถวนี้ละเฮาเว้ย <laughs> หาลอกกินข้างเฮือนยายปือ
นี่ไง นี่ไง นั่น
<laughs> ได้หนึ่ง
มันมีหมดแล้ว
สำเร็จไปแล้ว
มันได้ดี
ไม่สมอยเฮ้ย
บ่ได้ไปหาเที่ยวหางเลย ป้า บ่ได้ไปหาเที่ยวหางเลย ระยะนี้โควิดหลาย
โอ้ยจะไปหาโควิดเถอะ
โอ้ยบอกถึงว่า คนคนบ่ได้เที่ยวหางแล้วว่าซั่นดอก
บอบอ บ่ไปยาก็บ่ไป
ได้
ย่าน ได้บ่พี่
โอ้มานี่
เอาพอแล้วล่ะพอแล้วล่ะได้หลายแล้วนี่
มายายกินกิน
เอ้ย
กินมันอิ่มนี่
อืม
เออมัน
เหลือเฟือ
ไม่ได้ย่างไป
พริกไปนี่ มีเขากันนี่
ได้หลายเนี่ย
หมูยอกับนี่
มากิน
ได้หลาย
หมูยอหมูยอหมูยอ
ใส่มาใส่
พริกใส่ลงไป
พี่ปรุงให้หน่อย
ฮะ เอาลง
เอามาเครื่องปรุงเครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุงอยู่ใส่
เครื่องปรุงนี่
ไม่มีแค่นี้เลย
อันนี้
มีแค่นี้มีแต่พริกนี่แหละเอาพอ
มีผัก
มีผัก
อืม ปรุงมาจากบ้านเรียบร้อยแล้ว
อืม ข้าถือโทรศัพท์ที่นี่
กระปุ้นกระปุ้นซาว
อืม ที่ไหนไทยยูทูบ
ปุ้นปลาแดกหนู
ประเด็นนัว
มาเด้อ
มาแซ่บๆหน้าดำเลยเริ่มเป็นหน้า
มากินมากินมากินมามา
เออ
แดงแล้วเริ่มหน้าแดงแล้ว
ท่าทาง ยายยายกินอีกนะ
กินด้วย ค่อยๆใส่ให้หน่อย ให้หนังให้หนังไม่ยังต่อ
ฮะ
ให้หนังให้ยัง
สำนี้ละ
เขาเที่ยง
เจ้าคน
อุ้ย
ประเทศอยู่สวน
หลายคนที่เขาวัฒนาก็มีเพราะว่าเขาเอาดินเขาหมู่บ้านเนาะเขาก็ยาก
อืมเขาหยุดเนาะมันนี่เขาก็หยุด
เขาเกลืออยู่ในเขา ที่ข้านเม็ดหนึ่ง
เม็ดหนึ่งบ่
บ้านเฮ็ดตึก
อืมปันดับห้าพายุห้าอันนี้มาก
อืมที่ข้านเม็ดหนึ่ง
ห้าสึนามิมาก
อืม
เม็ดหนึ่งมัดเท่าไรจ้ะมัดฝุ่นโอ้ยดูมาเป็น
ก็น้ำท่วมน้ำ
อืม
ห้าน้ำท่วมมันอยู่
กันสูเนี่ย
อืม ไม่คงหน้า
ไม่มีสุด
ไม่ใช่คานคานแผลบ่
ข้านข้านบักสูงหนึ่ง
คานแผลที่บ่แม่นคานนะ
เหล็ก คานเสริมเหล็ก
อืม
คานแผลนะ
อืม
มันเฮ็ดคาน
อืมมากินข้าวเด้อพี่น้อง
มาเด้อ
มาเป็นข้าวดอกข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น
กินเขาเที่ยงวะ มาเด้อพ่อใหญ่ไม่
ขนมจีนขนมจีน
กินข้าวอยู่สวนมะม่วง
อืม
น้ำมันใส่จริงๆเนาะ
อืม
ใส่แบบแสบ
อืมบ่ให้มันบ่ให้ใส่เค็ม
อืม
เค็มมันกินยาก
กินเข้มน่ะมันก็ความดันขึ้นอีก
อืม
แม่นอยู่
ความดันยังหลบจอบเจ้าร้อยโขดแมงได้วะ
อืม
<laughs>
สิไปป่งนะครับมื้อก็สิไปป่ง
อืม
ก็ยังว่ามันแต่เค็มแน่นอนเป็นรส
มื้อก็สิไปป่งบาพ่อใหญ่ปูตัว
อืม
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 แม่ ป้าว่าสิว่าหยัง หายใจกับดัดดัดดัดเขา
อืม
หายใจกับดัดดัดเขาแขนกับดัดดัดดัดก็อยู่
พูดแต่บาพอญี่ปุ่น
อืม
โป้งแม่เจ้ากับผ้าหนึ่งมืออื่นกับขนม
ฮะ
แม่ปู
อืม
อืม
โอ้ย คนบอกว่าไดเลยมันใต้จังสีแข็งล่ะ
อืม
อืม
สิไว้สักแนว
มันแดดมันหอมมันเอามันหอม
มันเป็นไปทั่วไปขี่บ่เคยเห็นง่ายเนี่ย
นี่กับต่อแอร์จะเลยยาย
ต่ออยู่ตัวกับแมวเหลียวก่อนขอไฟไหม
บ่ของบ้านเฮือนยายนั่นน่ะ
ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อหอมคอยเลยล่ะ
อืม อืม เป็นเนี่ยอื่นใจเลย
เออสิตายแล้วไม่ยังดอกคน
ก้อยออกมาอยู่บ่ยาย
คอยก็เอามาอยู่เขาก็มา
อืม
มาเรื่อยอยู่
ที่ออกมาเบิ่งอยู่ตลอดแล้วเนาะ
มาเรื่อยอยู่ก็ไม่อยากให้มันมาไปไหน ลูกมันมาเล่นจะมาเล่นของเขาหน้ามันดื้อๆนั่น
อืม อืม
มันจะมาจับมาบ้านของเขาอีกเขาเหลียวซะก่อนจะให้มันมา
เออ อืม
มันนอนมันดื้อบ่หูทีบหูแดง
แม่นอยู่
ดื้อบ่หูไปจังเลย
ยาปรุงยาสิใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยนะพี่
ไม่หรอกเมื่อวาน
เอาบ่ตาล
อืมบ่
บ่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 
ย่างอยู่บ่
บ่บ่ยายพอแล้ว
ถ้าป้าย่าติดแค่เขาไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่า เดี๋ยวก็น้ำตาลมีน้ำตาล
อืมน้ำตาลขึ้น
เขาบ้านตาลบ่มีแต่ว่าอย่างเดียวความดันสูง
อืม
ต้องมาของเลย บอกคนนั้นแหละคนนั้นหาหาคนโต๊ะให้
เขาเข้าไปดินเนี่ย
อืมบ่เด้อบ่ดิ้นเนาะบ่ให้ดิ้น
เอาไปไปเด้อไปน้ำหนาด
ดิ้นกันแล้วเขาจะมาพูด
อืม
ปลูกที่นั่นเดียวอืม
โอ้เออเออมันกุนปวนปลูกเสียง
อืมพูดแจ๊บไปเลย
เราเฮ็ดเฮ็ดแต่จะหักแต่น้อยนะแต่อยู่
ก็จะ หน้าคนจะใหญ่ก็เสียได้อีกหาหกหกปีก็เจ็ดปีก็เสีย
เกษียณค่ะ เล่นสบาย หาหมองอยู่เล่นตามสบาย
เกษียณแล้ว ไปย่าอยู่คุณแล้วเนาะ นี่นครพนมน้ำแน่
อืมห้าหลังนี่ก็
อืม
ดูแลมันนำนะ
เที่ยวมาผีน้ำแน่ <laughs> คนสมบัติหลายอันนี้เป็นรอยอะไร ที่เป็นรอยอะไรยาย
นาย
ต้นต้นปลากุ้งอะนะ
อืม
ปลากุ้งอะนะรอยอะไรเป็นป้าซ้ำหลามนี่นะเป็นปลาหิตนะโอ้
ปลากุ้งปลากุ้ง อืม ปลาเห็ดปลากุ้ง
ย ที่มีสนุนเรียบร้อยนะ
อืม
ไปบ้างเหรอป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 อ
เขาเห็นปลาเห็ดปลากุ้ง
รอยอะไร ต้องให้ต้องหน้ารวบกันเป็นรอยเลย
ขับรถจะ ขับรถออมจนเนาะพี่
อืมอืม พอใต้ถึงใต้ฝา
ตาปะพ่อตาปะ
แม่แม่ แม่ก็บ่อย
แม่กับแปดสิบสี่ปีสิงหาเห็นยังไง
พี่ยังได้
ลมแม่นอนเตียง
แม่จะปีเดือน
แปดสิบห้าแปด
แปดสิบสี
โอ่
สิบห้า
่
้ย
จะย่างแปดสิบห้าแล้ว
แม่นั่นเรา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 ป่วยติดเตียง
ปฏิเตียง
อืม ตูดตูดไปเลยตูดตูดตูดไปได้อยู่
เปลี่ยนเอา เปลี่ยนเอาเปลี่ยนต้นเอา
พ่อก็ตายแล้ว
อืม
อยู่กับผู้หญิงมัน
อืม
มันก็คน เราจะได้คือยังไงมันยังคนมีเสียมีคนเห็นเนาะ
อืม
จักหน้าจักหน่อย
อืม
มันมีคนเฮ็ดนาฮะ
กินไปจะเสือ
ให้ตลาดเฮ็ดให้กิน
อืม
เมื่อเมื่อกี้นี้ก็
อันนี้อันนี้ลูกเศร้าโกกลูกเศร้าใหญ่นี่
อืม อืม
เมื่อเมื่อกี้นี้ก็ไป ก้อนเมื่อก็โทรไปบอกน้องว่าเอาข้าวสีข้าวสารให้เลย
อืม
<laughs> มันก็เอามาให้
ดีเลยครับ
อืม
อืมสีไว้ให้ทิมไว้ให้ก่อน
เฮ้ยฮะ อืม เม็ดปลาเสียหลังเองเราก็ต้องล้าง
กินเหรอ นี่เหรอ
โอ้ยกินหลายกินหลายที่สุดเลย
ฮะ โอ
กิ้นนะ
เอาไปพ่อใหญ่มาเลยเปล่า
กินนะกินแล้วกินอีกเดียว
ไปให้ลุง
กินอีกย่า
ฮะ
กินอีก
บอยานะอิ่มแล้วเนี่ย
พ่อเราบอกย่า
พอแล้ว
เอาไปลูกไปลุงไป
อืม
อืม
นี่ไปให้เล่านี่
ไปข้างล่าง
ให้เรากิน
พักมันเอาไปเล่า เอาพักไปแล้วน้ำ เทเอาใส่ไปหลวง เจ้าห้องสิกินเขาเจ้าน้อยสิกินเขา ที่ละสิ ตอนบกม่วงกับเจ้าสีบ้าน
กินไหม นี่น้ำมัน
ก็บัดหลายหาไม่มีใครเห็น
โอ้ยกินเผ็ดได้เนาะจำเตือนสอน
วะเดี๋ยวนี้เขาปิดเมืองให้ครับ <laughs> เมื่อบ่ได้ซ้ำพี่
นะ บัดนี้พี่นครพนมเมื่อกับบ่ได้บัดนี้ช่วงนี้
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยฮะ
ปิดแล้วมุกดาหารก็ปิดทางเที่ยวนะ
อืมไปมาแล้ว
เมื่อบ่ได้
มาพี่เตี้ยเบิดเป็นอยู่
บอกเขาปิดเมืองอยู่ช่วงนี้
อืม
ก็มาปิดแล้วเห็นบัดนี้
อืมเมื่อนี้ก็สิเป็นเมียนเฮียนอีก
อืม
เออเมียนจ้า
อือฮะ
ต้นเฮียน
อืม
มันบ่ใหญ่นะ
ต้นฮะ
ย่า ย่าดูเดี๋ยวเราดู ใจไปลบไปได้ได้บ้าง ลบลงโลด
ดูยุ่นแล้วนี่มันจะไปนครพนมไปกลับไปไปได้กับ
มองห้อง
<coughs> แล้วได้เบียกรวดโอ้ยเป็นยัง
ทางบดเมื่อยเถอะ
จะไปว่าตัวจะไปไปตัดหญ้า
เว้ยฮะ
นะงั้น
หลาย
ได้เบียกมันได้ปวด
เฮ็ดเวียกแบบใจเย็นๆเดี๋ยวบางส่วน บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้เจ้าให้มันกวนเหือนว่ามือแห้งเฮ็ด
อืม
เขามาอีกสองปีเจ็ดสิบแล้วเขามาเราเป็นจังซี่เนาะ เราเป็นจะเป็นโรคเป็นไข้ยังไง
อืม
บ่แล้วเป็นหมดทุกคนนั่นล่ะแต่บ่เฒ่าก็เป็นอยู่
อืม
โอ้เป็นก็เป็นโหดเลย เพราะแต่หึดหึดขึ้นมานะความดันกูมาแล้วบาดนี้เห็นแล้วบาดนี้
อืม
ไอ้สิมาซอยกูนอบาดให้ม
บ่พริกก็บ่ยายบ่พริกแห้งบ่
ันเออ ฮะ
ก็ถึงเงินก็ว่าสิไปขุดไปตากจังได๋เนาะ
อืม
ตากไว้เลย
มาค่ะ
ตากแดดตากฝนก็อยู่หันจ้างมัน
เนี่ย
กรอบที่ขันกรอบเนาะ
โอ้ ยจะเป็นสำบายเลยบ้าน
หัวนี่กรอบ
บ้านกลัวเออ
กรอบกรอบ
ไปตากว่าคนนั้นนั่นได้เนาะ
อืม
ไปตากไว้หลังเพื่อนซันที่สองนะ
ได้ยิน
อืม
ยาย
ได้ยินเรียนแม่ตำเบาดอกว่า
อืม
ฝนตกก็จะไปกู้ยังก็จะไปกู้ตากไว้หันว่าซั่น
ได้หันละ
มาแล้วแม่ความเราอีดี
กินอะไรนะครับ
กอป้านยัง
ไปตากไว้อันเมื่อก็ไปตากไว้อัน
สองถุงอืมถุงละร้อย
อืม
ซันเทิงแหละ
เศร้าโอ้ถุงละร้อยเศร้าร้อยห้าสิบ
ตากไว้จนมันแห้งกรอบ
ไม่กินกัน
อืม
พุ่นเนาะพี่เนาะจนว่าจับเบิ่งมันเป็นอันถ้าบีมเนี่ยก็
นี่ นี่ก็พ่อเพื่อนเจอมาให้สิบสองกิโล
อืม
อืม
ก็เลยมาตาก
อืม
แห้งแล้วเอาเอาสากลงกับมุนปุยลงข้าวเดียวก็ต้องไปก้อยกับมุนล่ะ
อืม อืม แต่ว่าบ่คือหญ้าใบบักพริกแห้งเบิด
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
อืม
ตั้ง
ขาเมื่อยกระทั่งผ่านบักพริกเลยมิตรบ้าบักพริก
ว้าย
ให้เป็นถุงเต็มไปรอบไปแล้วแบบ
นครพนมมาสิ มุกดาหาร จำเป็นไป
บ่ได้เมื่อแล้วนครพนม
เป็นเมืองไงบ่
ง่ายเกิดเรื่องเนาะ
ก็บ่ใหญ่ปานใด
มุกดาหาร มุกดาหาร
ไม่ง่ายตัวเฮาดอก
ไม่มีโรควิภัยเนาะแต่สมอันซ้อนเนาะนะ หาคุณหมอเยอะ
โอ้ย น่าเป็นถึงจะหัวสั่น
เป็นอยู่บ่
ไข่
เป็น
ย่าจะเป็นหยังอยู่บ่
ยามไข่หั่นล่ะ
เพิ่นก็ไปบูไปไม่ไหม้กับป้าเจ้าของไปนอกเมื่อบาน
ไปบุกเวียกบุ่มบุ่มอยู่
ขามากับป่วยคือกันนั่นน่ะไข่ว่ามันสิตายบ่ยัง
อืม
ไปกับพ่อไป แล้วจะเวียก
คนเอาอีกไหมย่าอีกไหม
พอแล้ว
สิอิ่มบ่ล่ะ
อิ่มแล้วจ้า
แม่นบ่ล่ะ
ยิ้มแล้ว
โอ้ย
เอาอีก
อิ่มแล้วบ่จ้า
ไปลูกไปลูก
มันยัง
เอาพักไปแล้ว
เออเอาก็ต้องใส่ถุง
เอาพักไปเต้นในหันเต้นในหันไป
เออว่าอยากเราต้องเอาออก วันเมื่อใดสินั่งอยู่นี่เรื่องจะเห็นยัง
เจ้าบงมองกับสิไปบ้านตัว
เออจ้อยให้มันได้แน่ห่วง
มากับสิบ้านใหญ่เมื่อวานปัดปัดไปด่วน ไม่แล้วครับ เดี๋ยว บอกเขาจะเอาควายมาลามเด้อ
เออเดี๋ยวบอกสิบอกสิบอกอยู่
เพราะว่าเป็นบ้านเขาเขียวไว้
เขาว่านของอะสิบอกว่าเขาว่านหยัง
ไปหาอันก็อัน ต้นมันป้าไปหักหมด
อืม
นี่บ่น่ะต้น
เออเออเห็นอยู่
ต้นโทกันมันไปหักอยู่บนต้นหัก
เออมันมันน่ะ
อืม
กูไป
พี่จาน
เย็น
ทำเย็น ไปซื้อยูเซเว่นซื้อมาสองขวด เพื่อนเพราะว่าน้ำไอ้ เกลือแร่
กินไม่ได้
น้ำแร่ธรรมชาติทำว่าน้ำแร่ธรรมชาติเนาะ
กินไม่ได้กับมันเค็มกันมาอยู่
คันมันเข้มกินว่าได้จักอย่าง
ถึงถือว่าน้ำแรกก็เข้มเหมือนแหละมันกินได้
ไม่เข้มมัด
พวกความดันมันสิกินได้
กินว่าได้แต่น้ำเกลือไม่ว่ากล้าให้อยู่ไปความดันให้
อืม
อืม
แม่ได้ว่าให้น้ำเกลือเดียวนี่ มีจักแนวคือยังไง แล้วก็ เอายาให้กินเม็ดหน่อย
กินไม่ได้กินมา
ๆเขาว่าอิ่มเถอะ
กินมา
อิ่มแล้ว
อิ่ม
ยายกินเลย
มันก็เนาะ
อันนี้ก็ไปตลาดเมื่อเช้า
นี่ยังเลย
หมูยอ
ไส้กรอกหมูไส้กรอกไก่
หมูยอหมูยอ
ให้ขอไก่
หมูยอ
จ้า
โอ้ยบ่กินกินโดด
ก็ติไก่ไงหมู
เย็น บ่บ่บ่อย่าบ่กินอย่าบ่กิน
ได้กินหมูได้หรือ
บ่กินบ่กินอย่าบ่กิน
ลองชิมมึงดู
บ่บ่บ่ไก่
หมูป่ะ
ก็หมูตัวละ
บ่กินบ่กินอย่าบ่กิน
มากินหมู
อืม จะเป็นไก่กัน
ขลำพอป่านยายบัวเลยเนาะ
ถ้าล่ำแล้วบ่จะไปนี่ไปหาหมออยู่
เรานั่นเด้เรามันจิก
ป่วยก็ดอง
จิกเราอืม
อืม
เอาเอาเอา
บิดให้พี่
มดแดงอยู่ในนี้
พุดป่านป่วยป่านว่าสิทนสิท่าไปหาหมอ
เออ พวกมันแค่ไหนก็ได้ถูกไข่
โอ้ยเมื่อวานก็เมื่อวานเนาะพี่
เออ
เมื่อวานน่ะยาก็ยังรับไปอันวัดความดันอยู่โรงพยาบาลอีก
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิตายเพิ่นวิ่งวิ่งวิ่ง
เท่าไรล่ะ ความดันเท่าไร
ปกติอยู่
ปกติ
แต่ว่ามันมีมันเขาว่ามันเป็นมันน้ำหูบ่
แม่
อืม
ทอกัน
แม่
น้ำหูน้ำหูบ่ทอกัน
จะได้ออกกำลังกายป่ะ
อืม
ออกอยู่แต่ว่ามันก็เป็นเขาว่าอายุหลายมันก็เป็น
ออกกำลังกายไหม
อืม
น้ำหูไม่เท่ากันมันก็วิ่งคือมันก็วิ่งนี่นะย่าง
อืม
โอ้ย
เซ่อยู่
ช่างว่า
เป็นตลอด มันใครเนี่ยนี่
กินนั่นนี่แนวแนวเขาเป็นยา
กินเอากินตัวหนึ่งกินตัว
หมอเขาว่ามันเป็นยาเนี่ยนี่ยา หมอเขาพูดในโทรทัศน์นะเขา
จ้ะ
เป็นยาอัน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 
สัมภาษณ์กัน มะระขี้นกเป็น
มามาละมาละยังกระซัง
จ้ะ
ยา แก้เบาหวาน
อืม
ความดัน แก้เบาหวานแล้วก็ความดัน
อืม
กินโดดเจ้านี่โอ้ยไม่ขม
อืม กินประจำ
<laughs> ขยันมากไป
ผักหวานเนี่ยเป็นของหวาน
พี่หวานไปทางพูนอันนี้ต้นไม้เนี่ยมันไม่ขึ้นหรอก
ยาผักหวานนี่ของหวาน
หึ ผักหวานบ้านบ่
เออ
เออเดี๋ยวเรามารักษาเอา พุ่น ญาติพี่น้องไม่สนใจ มีที่แต่ไม่สนใจก็เลยต้องมาหว่านไว้ เดี๋ยวหญ้ามันขึ้นต้องเอาถั่วมาคลุมดินไว้ พี่เนื้อที่ตรงนี้จากไร่นี่ ฮะ หนึ่งไร่ไปถึงโน่นเหรอ สองไร่กว่านั่นเนี่ย ที่ตรงนี้ประมาณสองไร่กว่านะทุกคน เนี่ยหว่าน หว่านถั่วเขียวแวะเดี๋ยวช่วงหน้าฝนมันก็จะขึ้นก็คลุมดินไม่ให้หญ้าขึ้นตรงนี้
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับบ้านอำนาจเจริญแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า